ก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับ 55 ปีแล้วนะครับ อายุของบริษัท GHP นะครับวันนี้เราก็ภูมิใจอย่างยิ่งนะครับ
ครับ
ที่จะเปิดตัวบริษัท GHP ในวัย เรียกว่าเป็นรุ่นใหญ่ของเรานะครับ
ครับผม
แล้วก็เรามี Ambassador คนใหม่ของเรานะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะครับ คุณตู๋ภพธรเนี่ยเป็น
ครับผม
Brand Ambassador ที่เรารู้สึกว่า เป็น สีสันสำคัญอย่างยิ่งนะสำหรับ
ครับผม
GHP นะครับในการที่จะ นำ สินค้าดีๆ ที่มีคุณภาพของบริษัท GHP เนี่ยเข้าสู่ ประชาชนนะครับ ให้ประชาชนได้รู้จักนะครับ
ครับก็
GCP เห็นอะไรในตัวพี่ตู่ถึงได้เลือกเป็น brand ambassador เป็นท่านแรกเลย
คือ แน่นอนครับ 55 ปีของ GHP เนี่ยเราใช้แคมเปญว่า ดูแลด้วยรักตลอดมาสัญญาตลอดไป ผมคิดว่าพี่ตู๋ภพธรเนี่ยเป็นคนที่เมื่อพูดถึงความอบอุ่น ความเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว
ครับ
เกี่ยวกับสิ่งที่พี่ตู๋ภพธรเนี่ยสื่อสารให้กับ แฟนเพลง แฟนละคร แฟนภาพยนตร์เนี่ยผมคิดว่ามีแต่ความอบอุ่นนะครับ ไม่มีคนใดที่เหมาะสมเท่ากับ คำนี้แล้วครับ ดูแลด้วยรักตลอดมาสัญญาตลอดไปต้องเป็นพี่ตู๋ภพธรครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอาจารย์
พี่ตู่เหรอคะพอแบบมีโอกาสได้มาเป็น ambassador
ครับ ครับ ดีใจมากนะครับที่ได้เป็น Brand Ambassador ของ GHP นะครับเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอก GHP อยู่คู่คนไทยมาถึง 55 ปี และการที่จะเลือกพรีเซนเตอร์คนแรกเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้รับเกียรตินั้นนะครับ แล้วก็ดีใจที่จะได้มาสื่อสารให้ทุกคนรู้ว่า GHP คือแบรนด์น้ำเกลือที่มีคุณภาพและ ผมที่ดูแลครอบครัวผมก็อยากให้ทุกคนดูแลครอบครัวตัวเองและตัวเองเหมือนที่ผมดูแล ครอบครัวผมครับ
ในแคมเปญ 55 ปีนี้ต้องการสื่อสารยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็คือเรามีจริงๆเรามีสินค้าสำคัญเลยนะครับ ที่เราจะออกมาในช่วงนี้ก็คือนาซิแคร์ซึ่งเป็นขวดล้างจมูกนะครับ
ครับ ครับผม
เราจะกระจายแคมเปญนี้ไปทั่วประเทศนะครับ โดยผ่านการสื่อสารสำคัญของพี่ตู๋ภพธรนะครับ
ครับผม
แล้วก็หลังจากนี้ไปก็อาจจะมีสินค้าตัวอื่นในเร็วๆนี้นะครับ ที่ดูแลสุขภาพต่อยอดจากเรื่องน้ำเกลือของเราไปอีกนะครับก็ขอให้ติดตามด้วยครับ
พอจะแย้มได้ไหมคะ <coughs> พอจะแย้มได้ไหมคะนอกจากน้ำเกลือแล้วเดี๋ยวทาง GHP จะมีอะไรบ้าง
จริงๆเราก็จะมีเนื่องจากสังคมผู้สูงอายุนะครับ เราก็จะมี เกี่ยวกับเรื่องดูแลผู้สูงอายุ เช่น แพมเพิร์ส ที่เป็น smart แพมเพิร์สในอนาคตนะครับ ที่ทำให้เราสามารถจะ ตรวจสอบได้ก่อนนะครับว่า ผู้ใหญ่ของเราที่ติดเตียงอยู่หรือผู้สูงอายุของเราเนี่ยที่ช่วยเหลือตัวเองได้น้อยเนี่ยเขาถ่ายหรือยังเขาปัสสาวะหรือยังอันนี้คืออนาคตที่เราพยายามจะหาสินค้าดีๆอย่างนี้ออกมา อย่างนี้เป็นต้นนะครับครับ
ครับผม
ด้านพี่ตู่บ้างค่ะเห็นว่าเป็นน้ำเกลือล้างจมูกใช่ไหมคะทางด้านพี่ตู่ได้ทดลองใช้บ้างหรือยังคะ
ครับ ครับครับก็น้ำเกลือล้างจมูกแล้วก็ขวด ล้างจมูก Nasicare Nasal Washer เนี่ยก็เป็น Product ที่ผมได้ลองใช้หลังจากที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์แล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่อยากให้ทุกคนลองนะครับจริงๆไม่ได้อยากจะพูดเพราะว่า เป็น brand ambassador นะครับอาจารย์แต่ว่าเป็นเพราะว่ามันได้ลองใช้จริงๆ แล้วมันรู้สึกว่ามันสะดวกจริง ๆ แล้วก็ลองให้ลูกใช้อย่างเงี้ยก็คือเป็นเรื่องง่ายมากๆ กลายเป็นว่าการล้างจมูกเป็นเรื่องที่ไม่น่ากลัวจริงๆสำหรับคนที่ไม่เคยล้าง และสำหรับคนที่เคยล้างอยู่แล้ว มันทำให้ทุกอย่างสะดวกขึ้นครับ อยากให้ลองใช้กันครับ
เห็นว่ามีเพลงด้วยใช่ไหมคะสัญญาตลอดไป
ครับผมก็เป็นเพลงจริงๆเป็นบทเพลงที่ทาง GHP ทำไว้ก่อนอยู่แล้ว แล้วก็ผมนำมา cover ชื่อเพลงว่าดูแลด้วยรักตลอดมาสัญญาตลอดไปเป็นเพลงที่เพราะมากๆนะครับ ก็พูดถึงตัว GHP แล้วกันที่อยากจะดูแลทุกคนด้วยความรักและความห่วงใยตลอดไปครับ
ไปถ่ายทำมาแล้วใช่ไหมคะโฆษณา
ครับผมโฆษณาถ่ายทำเรียบร้อยแล้วครับ เป็นการถ่ายทำที่สนุกมากๆ คล้ายๆ Meet and Greet เพราะว่าถ้าใครเห็นภาพโฆษณาก็คือจะเห็นว่า warehouse แล้วก็โรงงานของ GHP ใหญ่มาก ผมไปแวะมาทั้ง warehouse ทั้งโรงงาน และทุกแผนกก็คือ <laughs> เราแวะทักทายกันหมดถ่ายรูปกันหมดครับ
ไปทุกซอกทุกหลืบนะ
เรียกว่าเหมือนไปแนะนำตัวครับ ให้ทางพนักงานใน GHP ให้รู้จักทั้งหมดครับ ตั้งแต่บัญชีจนถึงโรงงานจนถึงคนแพ็คของคือทุกคน <laughs> ได้เจอผมหมดวันนั้นครับ
พี่ตู่ฝากหน่อยค่ะในฐานะที่ GHP อยู่คู่คนไทยมา 55 ปีแล้วเนอะ
ครับผม ครับ ก็ใครยังไม่รู้จัก GHP วันนี้เรามาตรงนี้ครับอาจารย์เราอยากให้ทุกคนได้รู้จัก GHP เป็นว่า GHP เป็นแบรนด์ที่ดูแลคนไทยมานานถึง 55 ปีจริง ๆ อยู่ในโรงพยาบาลไทยเรามาทั่วประเทศแล้ว แล้วก็ทุกวันนี้ก็คือเราเปิดตัวอย่างเป็นทางการว่าเราจะออกมาให้เป็น home use product ด้วย อยากให้ทุกคนได้รู้จักกับ GHP และลองเปิดใจนะครับ ให้กับ product ที่จริง ๆ แล้วทุกคนอาจจะเคยใช้อยู่แล้วแต่ไม่รู้ตัวครับผม
อาจารย์ด้วยค่ะ
ครับ
อาจารย์ค่ะ
ก็ฝากนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตออกมาเนี่ยเราก็มั่นใจนะครับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่คู่คนไทยมานาน แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมากๆนะครับ เราอาจจะไม่รู้นะครับว่าเราได้ใช้สินค้านี้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้จากโรงพยาบาลมาแล้ว
ครับ
ถึงวันนี้เนี่ยมีการใช้ภายนอกที่สามารถที่จะหยิบฉวยมาใช้ได้เลยนะก็หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับขณะนี้เราก็วางจำหน่ายทั่วประเทศแล้วนะครับก็ฝาก
ครับผม
GHP ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพวกเราคนไทยด้วยนะครับ
ครับ